ฉลามนิวส์ ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนิวส์ ล่าความจริง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับข่าวฉลามนิวส์นะคะ โอ่งและกระปุกขนม Lays ไม่สามารถรอดสายตาตำรวจบางละมุงไปได้ค่ะ ตำรวจสายแข็งแห่งสภ.บางละมุงไม่ปล่อยให้ยาเสพติดลอยนวล จับแมนซอย9 บุกเร็วแรงรวบคาโอ่งพร้อมยาบ้ายาไอซ์เพียบค่ะ พันตำรวจเอกสราวุธ นุชนาถผู้กำกับการสภ.บางละมุง พันตำรวจโทศุภวัฒน์ ลัทธปรีชารองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พร้อมทีมจับกุมฝีมือดี นำโดยพันตำรวจโทปกรณ์หมื่นสีเขียว สารวัตรป้องกันปราบปราม ร้อยตำรวจโทธงธวัฒน์พลละคร รองสารวัตรสืบสวน มือเก๋าปปส.และชุดปฏิบัติการสุดเข้มอีกหลายสิบนายบุกตรวจค้นเป้าหมายในซอยนายวัง 9 ตำบลตะเคียนเตี้ย หลังได้รับข้อมูลลับจากสายข่าวว่า แมนมีพฤติกรรมน่าสงสัยเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดค่ะ เมื่อถึงที่หมายเจ้าหน้าที่พบนายแมนนะคะ อยู่บริเวณเพิงพัก พยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอดสายตาทีมชุดล่า โดนรวบทันควันค่ะ ของกลางที่พบเป็นยาบ้า 747 เม็ด ยาไอซ์ 5.7 กรัม น้ำปัสสาวะผลเป็นบวกค่ะ พร้อมหลักฐานแน่นทั้งภาพเสียงจากกล้องเจ้าหน้าที่ และผลตรวจจากโรงพยาบาลพัทยาปัทมคุณ ทั้งหมดซุกอยู่ในกระปุกขนม Lays ซ่อนในโอ่งมังกรแบบบ้านๆอีกครั้งนะคะ แต่ก็ไม่รอดสายตาของนักสืบมือเก๋า หลังการจับกุมแมนให้การรับสารภาพว่าสั่งยามาจากคนชื่อ เพื่อเอามาขาย แต่ยังติดต่อล่อซื้อไม่ได้ค่ะ เจ้าหน้าที่แจ้งสิทธิครบถ้วนพร้อมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวฉลามนิวส์ ปาลิดาธัญเจริญ รายงาน
ฉลามนิวส์ ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนิวส์ ล่าความจริง